มอายุโตแล้วเพื่อนๆแต่ผมไม่กินคือไม่กินจริงนะครับ ใครจะมายกเข้าปากผม ก็ไม่กินครับ ยกเว้น เนี่ยแหละแต่ก็ไม่กินอยู่ดีนะครับ ผมไม่กินนะครับ เรื่องนี้นี่จริงจังมาก เพราะว่า ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย แค่ไม่ดื่มก็ไม่ดื่ม ไม่กินไม่กิน ชอบน้ำอัดลมมากกว่า เนี่ยเสียงเปิดเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ศาสตร์สร้างภาพไว้ให้ตั้งนานให้ดูน่ารักดูบ้องแบ๊ว มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่คนประเทศนี้เขาจะกินกันแบบทุกวันนะครับเขากินทุกวันแล้วเหมือนเขากินโหดมากครับ เพราะว่าผมก็แบบไม่กินก็ไม่รู้ทำไงก็ให้เพื่อนมันช่วยกินไป มันบอกโห แก้หนาว สวย อย่ามองงั้นดิพูดไทยได้ก็มาพูดเถอะมาพูดไทยเถอะเออ มากินขนาดนี้ละเออเลยไม่ค่อยอยากปล่อยไปนะครับเดี๋ยวมันกินเยอะแล้วเดี๋ยวโดน นู่นนี่นะครับ ที่เพื่อนๆคิดว่าปลอดภัยที่สุดนะอันตรายที่สุด อะ
You can eat?
No
Why?
No
<laughs>
<laughs> เออ
귀엽잖아.
<laughs> เสียดายนะผมไม่ได้เป็นคนแบบ
Happy, happy.
ดื่มกินนะมันแกล้งกินดื่มให้มันแบบไอ้นั่นเลยแล้วก็
Songkran Day, family. ทุกคน family join, join, join. Songkran Day. Don't outside, be careful. In home, family and together, family and friend, party, party.
นี่จริงๆอ่ะเป็นคน
Outside, ระวัง
เป็นไม่ต้องระวังหรอกคือมันมีที่ที่เล่นปลอดภัยหรือว่าไปแบบมีวิธีที่ไปแบบปลอดภัยเยอะแยะก็มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าแบบอยากลองไปซิ่งเองอ่ะก็ยังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย เนี่ย จริงๆอ่ะเป็นคนญี่ปุ่นก็บอกเขาไปไปบอกไม่เป็นนี่จริงๆเป็นคนญี่ปุ่นอ่ะ เออก็บอกเขาไปเนี่ยนะคนนิจิวะดูสำเนียงเนี่ย คนนิจิวะ
こんにちは。 No.
เอออ่ะ
Now, night, night,
อืม
こんばんは。
คำบังวะ
こんばんは。
คำบังวะ
Japanese, สวัสดีค่ะ Morning, おはよう。
อืม โอไฮโอ
おはようございます。And lunch time, こんにちは。
อืม อืม
Evening time, こんばんは。
อืมเนี่ยจริงๆเป็นคนญี่ปุ่นก็บอกเขาไป เอ้ยลืมจริงๆเอามันมาถึงขนาดนี้แหละ
ลืม
มาถึงขนาดนี้แหละอ่ะ เป็นคนไทย
I want mama.
มันอยู่คูบอล19นั่นแหละผมไปเอาตัวมันมาแล้วก็ทำห้องให้เพื่อนดูว่า มันอยู่ที่เกาหลี จริงมันเป็นคนไทยนั่นแหละ อยู่คูบอล19เออ
เออ
ผมอยู่คูบอล25มันก็เลยเอออ่ะมาทำงานด้วยกัน ก็เลยให้แกล้งฝึกภาษาเกาหลีนิดหน่อยแล้วก็ ให้แบบนั่นแหละจริงเป็นคนไทย
สนุปปี้
เออ
น่ารัก
แก้วน่ารักแต่ข้างในแก้วนั่นอ่ะเออ เป็นคนไทยเป็นคนไทย เป็นคนใต้ด้วยน่ารัก แหล่งใต้
หนึ่งใต้
เป็นไง เป็นไง
มันไง
เป็นไง
เออไง
เป็นไงล่ะ
เออไงล่ะ
พี่รักน้อง
พี่รักน้อง
เออ
ขอบคุณค่ะ
แกล้งพูดไม่ชัดดิโอ้โหขอบคุณค่ะอะไรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆเอาจริงพูดแบบจริงๆให้เขาฟังเฉลยได้แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังแกล้งทำเป็นคุงอีกคุณ
คุณ
เออนั่นน่ะพูดแบบเขารู้หมดแล้วจริงๆเป็นคนไทยอยู่คูบอล19ไม่ต้องหลอกคนแล้ว
<laughs> ไอ มี mistake
พูดไทย พูดไทยเลย
สุดท้ายเลย
เออพูดไทยไปเลยเขาเข้าใจกันหมดแล้ว
อืม
คูบอล19ใช่ป่ะ
อืม
คูบอล19
คูบน19
เนี่ย เดี๋ยวสักแป๊บแป๊บแป๊บสำเนียงก็คุมไม่อยู่หรอกก็หลุดสำเนียงไทยมา ชัดแจ๋วปุ๊บทุกคนก็จะเริ่มแบบสงสัยแบบเอ้ยอ๋อ เออ เป็นคนไทยเป็นคนไทย
Why hungry? Me why you?
เออไม่ต้องพูดฮังกี้แล้วบอก พูดเหมือนหลังกล้องอ่ะไอ้แน็กหิวแล้ว ไอ้แน็กหิวแล้ว
And หิวแล้ว
เออพูดเข้าไปพูดไทยได้ก็พูดไทยพูดไทยทั้งหมดได้ก็พูดได้แล้วเออ
You why?
ขำอะไรวะพอพูดจริง ก็มาเป็นแบบนี้งงกับพวกคุณจริงๆเออ
What? Why? You listen? You
อะ ไม่คือบอก เฉลยได้แล้ว
Mike book.
อืม
Bible, Bible, Bible.
อืม <laughs> ส่วนผมเนี่ย คนเกาหลีแกล้งพูดไทยได้
คนเกาหลี
อืม อืม <laughs> เออ
아, 음,
อ่ะสรุปเมื่อวาน เรานอนที่ไหนวะเฮ้ย
에?
เออ
어.
โห
อีน่ารัก
เนี่ยเห็นไหมหลุดพูดไทยอีกแล้วเห็นไหม หลุดพูดไทยอีกแล้ว <laughs> อืม น่ารัก
น่ารัก
อืม
อ่ะ tomorrow many ทุกคน
เฮ้ย นี่มันปุ่มอะไรอ่ะ
Why?
อะเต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 
<laughs>
ขนลุกกัน
โอ้ยอย่าแกล้งหนู
เฮ้ยใครขมิบตูดว่าเห็นนะ
อย่าแกล้งหนู
อืม
โอ้
อ่ะสรุปอยากให้อยู่หรือไม่อยากให้อยู่เนี่ยเฮ้ย